วันนี้มีข่าวร้อนๆจากวงการไอทีมาฝากกันค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ Apple แบบดุเดือดในพอดแคสต์ของโจโรแกนเลยค่ะ คุณซัคเคอร์เบิร์กมองว่า Apple ไม่ได้คิดค้นอะไรใหม่ๆที่ยอดเยี่ยมออกมาเลยในช่วงหลังๆ และเหมือนจะใช้ชื่อเสียงจากความสำเร็จในอดีต กินบุญเก่ามาตลอด โดยพูดว่า สตีฟ จ็อบส์คิดค้น iPhone ขึ้นมา และตอนนี้ ยี่สิบ ปีผ่านไป พวกเขาก็แค่ยังคงย่ำอยู่กับที่ ประเด็นหลักที่ทำให้คุณซัคเคอร์เบิร์กออกมาพูดถึง Apple ครั้งนี้ น่าจะมาจากนโยบายของ Apple เอง โดยเฉพาะเรื่องส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Apple เรียกเก็บจากนักพัฒนาแอปใน App Store ซึ่งคุณโรแกนเองก็เห็นด้วยว่ามันมากเกินไป นอกจากนี้คุณซัคเคอร์เบิร์กยังมองว่า Apple ตั้งกฎต่างๆ แบบตามอำเภอใจ โดยเฉพาะการจำกัดการเชื่อมต่อ อุปกรณ์อื่นๆกับ iPhone ทำให้ยากที่คู่แข่งจะผลิตสินค้า ที่สามารถทำงานร่วมกับ iPhone ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างเช่น AirPods ถ้า Apple เปิดกว้างกว่านี้ ตลาดหูฟังไร้สายคงมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้เยอะ แน่นอนว่าเบื้องหลังคำวิจารณ์นี้ก็มาจากผลประโยชน์ทางธุรกิจของ Meta เอง ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของ Apple ทั้งในเรื่องส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และข้อจำกัดต่างๆบน iOS ซัคเคอร์เบิร์กถึงกับบอกว่าถ้าไม่มีกฎเหล่านี้ Meta อาจทำกำไรได้มากกว่านี้เป็นเท่าตัว แม้ Apple จะถูกกดดันให้เปิดกว้างมากขึ้น ทั้งจากสหภาพยุโรปและกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ แต่ดูเหมือน Apple ก็ยังคงยึดมั่นในระบบปิดของตัวเอง ซัคเคอร์เบิร์กเชื่อว่าการที่ Apple เลือกที่จะให้ความสำคัญกับสินค้าของตัวเองมากเกินไป ในที่สุดจะส่งผลเสียต่อบริษัทเอง เพราะวงการเทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าไม่พัฒนาตัวเอง สิบ ปีก็อาจถูกคู่แข่งแซงหน้าได้ ซึ่งเราก็พอเดาได้ว่าในใจคุณซัคเคอร์เบิร์กคิดว่าคู่แข่งนั้นคือใคร นอกจากเรื่อง Apple แล้ว คุณซัคเคอร์เบิร์กยังพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ทั้ง เอ ไอ Neural Interface และอนาคตของโลกเสมือน โดยเขามองว่าในอนาคตโลกแห่งความจริง และโลกดิจิทัลจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เราจะสามารถใช้อุปกรณ์อย่างแว่นตา เอ อาร์ หรือคอนแทคเลนส์อัจฉริยะ เพื่อเข้าถึงข้อมูลและสื่อสารกันได้อย่างราบรื่น งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ว่า Apple จะออกมาตอบโต้อย่างไร และอนาคตของวงการเทคโนโลยีจะเป็นไปตามที่คุณซัคเคอร์เบิร์กคาดการไว้หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง icestylecg ไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ